ด่วนครับศาลมีคำพิพากษาให้คุณทักษิณชินวัตรกลับไปติดคุกอีก1 ปี นับหนึ่งใหม่ คุณทักษิณไม่รอด ครอบครัวก็โศกเศร้าไปตามกัน หลังศาลมีคำพิพากษาครับราชทัณฑ์รับตัวส่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที คำถามผมว่าคุณท่านนายอั๋นบุรีรัมย์คุณทักษิณชั่ว คุณทักษิณโกงกินบ้านเมืองใช่ไหมผมไม่ตอบ คำถามคือแล้วนายกรัฐมนตรีคนอื่น ไม่ชั่วดีขาวสะอาดใช่ไหมท่านนายอั๋นบุรีรัมย์ผมไม่ตอบ แต่ผมตอบได้ว่าคุณทักษิณชินวัตรคือนายกรัฐมนตรีคนเดียวคนแรกของไทยที่ติดคุกที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คนอื่นไม่เคยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบนี้ลักษณะแบบนี้นี่คือคำถามนี่คือคำถามเอาละผมให้กำลังใจครอบครัวตระกูลชินวัตรรวมถึงคนที่รักคุณทักษิณผมให้กำลังใจคนที่สาปแช่งคุณทักษิณด้วยเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นที่มันใหญ่กว่านั้นที่ควรจะต้องฉุกคิด เฮ้ยทำไมทักษิณชินวัตรต้องเข้าสู่กระบวนการแบบนี้ต้องติดคุกอยู่คนเดียววะ ก็ลองคิดดูผมไม่ได้เข้าข้างใครก็บอกให้กำลังใจทุกฝ่ายประเทศไทยมันเป็นยังไงนะเราคิดดู